คุณเป้หนุ่มสุดเซอร์สุดหล่อนะคะ เอ๊ะเดี๋ยวนี้ได้ข่าวว่าเขาเป็นพิธีกรในงานนะคะ จะไหวไหมคะพี่
ขอเสียงต้อนรับสองนักแสดง Aom Sushar และติ๊นาสุพนาถ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกของติ๊นากับออมเลยที่มาร่วมงานแล้วก็ได้ขึ้นมาประกาศรางวัลที่ You2Play
ตื่นเต้นเนอะ
ตื่นเต้นมาก
ค่ะ เรียกว่าเป็นงานประกาศรางวัลที่แบบ โคตรเท่เลยอะ จริงป่ะติ๊นา
สุดๆค่ะ และรางวัลที่พวกเราจะประกาศดังต่อไปนี้ก็คือรางวัล Teen Pop
Favorite Teen Pop Artist ศิลปิน Teen Pop ยอดนิยม
สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัล Favorite Teen Pop Artist นะคะ ได้แก่ ฮั่นอิสริยะค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
เธอบิดแรงเหลือเกินบิดกันทุกวันจะเบี้ยวไปเบี้ยวมา เธอบิดมันจะไปกะเอาให้ตายกะเอา
มีการจูบเวที แฟนคลับเยอะมาก
เธอบิดมันจะงอหยุดมาแล้วพอขอความเห็นใจ
ค่ะพูดถึงวงไม้นะคะ ก็เป็นศิลปินที่มีความสามารถมาก นอกจากจะร้องเพลงเพราะแล้วก็ยังแต่งเพลงเก่งด้วย เคยมีโอกาสได้เล่น MV ที่เขาแต่งเพลงแล้วก็ทำงานอยู่เบื้องหลังให้ ยอมรับว่าวงนี้สุดยอดมากๆค่ะ